ท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่คือสารสวนชวนคิดสกิจใจ สวนมัคคะสุญญตา นะครับ วันนี้ จะนำสารฝากท่านที่เคารพ เป็นสาร ฝากเพื่อ สร้างความเข้าใจระหว่างศาสนา เป็นงานสืบสานมโนปณิธาน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุ ได้เรียนฝากท่านมาแล้วหลายครั้งนะครับ <laughs> ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่6นะครับ ครั้งแรกพูดถึงการกำเนิดของพระพุทธ ครั้งที่สองกำเนิดของพระเยซูคริสต์ ครั้งที่สาม เป็นการเชิงวิเคราะห์ ความเหมือนและความต่างในการ กำเนิด ขององค์พระศาสดาทั้งพระพุทธแล้วก็พระคริสต์ นั่นเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่นั้น เป็นลักษณะของการวิเคราะห์ เจาะลึก ระหว่างความเหมือนและความต่าง ในการบำเพ็ญทุกขกิริยา หรือการผจญมาร ตลอดทั้งการเอาชนะมาร ของศาสดาทั้งสองพระองค์ทั้งพระพุทธแล้วก็ทั้งพระคริสต์ นั่นเป็น ครั้งที่สี่ พอมาถึงครั้งที่ห้า ครั้งที่ห้าว่าด้วยเรื่องของการ ประกาศธรรม แล้ว ทั้งสองศาสดาทั้งพระพุทธและพระคริสต์นั้น ก่อนที่จะประกาศธรรมเป็นการสั่งสอนประชาชนนั้นล้วนแต่เกิดการท้อพระทัย คล้ายๆกัน เหตุที่ทรงท้อพระทัยก็เนื่องจากว่า พระธรรมที่ทรง จะนำไปประกาศสอนชาวโลกนั้น มัน ลึกซึ้ง ยากที่ผู้ที่มี ดวงตามืดบอด ซึ่งเต็มไปด้วยราคะโทสะยากที่คนเหล่านั้น จะเข้าถึงได้โดยง่าย จึงเกิดการท้อพระทัยแต่สุดท้ายก็ มา ตรองใหม่ ด้วยพระเมตตา และก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อสัตว์โลก จึง กลับพระทัย ในการที่จะสั่งสอนประชาชน โดยพระองค์ทั้งพระเยซูคริสต์ก็ดีทั้ง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี ทรงมีพระปรีชาญาณอย่างรู้ว่าสัตว์โลกนั้น ผู้ที่มี กิเลสตัณหาอันเบาบาง ยังพอมีอยู่ <laughs> เรียกว่า มลทินในกระแสจิต ที่น้อยนิดพอที่จะขจัดปัดเป่าออกได้พอมีอยู่ เมื่อทรงตระหนักเช่นนั้นจึงตัดสินพระทัยในการที่สั่งสอนประชาชน นะ นี่เป็นตอน ที่5พอตอนที่6นี้ จะพูดถึง ประเด็นหัวข้อธรรมที่สำคัญยิ่ง อันดับแรก ซึ่งก็จะกล่าว เปรียบเทียบกันไป ทั้งในด้านของพระพุทธและก็ในด้านของ พระเยซูคริสต์ <laughs> ติดตามฟังนะครับท่านครับเมื่อ ก่อนที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทโธ จะทรงประกาศธรรมนั้นทรงตรองถึงว่าจะไปประกาศธรรมใครดี แรกๆก็นึกถึงอาลาดาบทและอุทกาดาบทแต่ทราบภายหลังว่าทั้งสองท่านนั้น ได้สิ้นชีวิตแล้ว จึงตรองใหม่ เมื่อตรองใหม่ก็ ทรงทราบว่าควรจะไปประกาศธรรม กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วก็มุ่งตรงไปยังที่ป่าอิสิปตนะ มฤคทายวัน ที่เมืองพาราณสี นี้เป็น จุดแรกที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศธรรม เรียกว่าประกาศธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้กับเหล่าปัญจวัคคีย์ นะครับ ฝากนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะแสดงธรรมนี่เมื่อเสด็จไปถึงป่าอิสิปตนะมฤคทายวันนี่ ฤาษีทั้งห้าตนนั้น แรกๆก็ปรึกษากันว่าจะไม่ต้อนรับพระองค์แต่เมื่อพระองค์เสด็จไปใกล้แล้วก็ สุดท้ายก็ ให้การต้อนรับ แล้วก็รับฟังคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยดี <laughs> นะธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงให้กับปัญจวัคคีย์นั้นมีชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นสูตรแรก นะครับเป็นสูตรแรกที่ตรัสสอนปัญจวัคคีย์ ใจความโดยสังเขป ของ พระสูตรสูตรนี้ว่าด้วย หนทางใหญ่ไม่พึงจร หนทางใหญ่ไม่พึงจร นั่นหมายความว่าการปฏิบัติของคนยุคก่อนนั้นมีทั้ง ย่อหย่อนแล้วก็ เคร่งครัด ถ้าจะเปรียบเหมือนกับสายพิณดนตรีเครื่องสายก็คือว่า ประเภทที่หนึ่งคือหย่อนยานที่สุด ได้แก่พวกที่ ดำเนินการตกจมอยู่ในเรื่องของกามคุณทั้งห้า มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมารมณ์ ประเภทนี้เรียกว่าย่อหย่อน พวกที่สองก็คือตรึง จนเกินไปได้แก่พวกทรมานตนเอง คนในอินเดียโบราณนั้นทรมานตนหลายรูปแบบ โดยหวังว่าจะเอาชนะ กิเลสได้ ถ้าทรมานตนได้นะพระองค์ก็ทรงทำมาหมดแล้วแหละแล้วไม่บรรลุ อันนี้คือทางใหญ่ทั้งสองเส้นทางนี้ พระองค์ตรัสว่าสองทางนี้เป็นเส้นทางที่ไม่พึงปฏิบัติไม่มีทางที่จะดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง นี่คือทางใหญ่ไม่พึงจรสุดท้ายก็ ทรงสอนเรื่อง ทางสายกลางทีนี้ทางสายกลางที่เป็นทางที่พระองค์ทรงแนะ เรียกกันว่ามรรคแปดหรือมรรคมีองค์แปดนั้นก็เริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมากรรม สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบนะครับสัมมาวาจาการวาจาชอบสัมมากัมมันตะทำการงานชอบสัมมาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะการเพียรพยายามชอบสัมมาสติก็คือการระลึกชอบ สุดท้ายคือสัมมาสมาธิคือความตั้งใจไว้ชอบ นี่ ความตั้งใจไว้อย่างมั่นคงและก็ชอบด้วยนี่แหละ คือสัมมาสมาธิ อันนี้คือทางสายกลางที่ไม่หย่อนไม่ตรึง พระองค์ทรงสอน นะครับ โดยใจความก็เป็นอย่างนี้เรื่องมรรคแปดนอกจากนั้นก็ทรงแสดงต่อไปเรื่องของ อริยสัจสี่ ซึ่งพูดถึงการ ดับทุกข์ พูดถึงอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่ ถ้าใช้ละเอียดก็จะพูดถึงเรื่องของ ปฏิจจสมุปบาท เริ่มต้นด้วยวิชาทำให้เกิดสังขารสังขารทำให้เกิดวิญญาณ ไล่ไปจนถึง ชรามรณะโสกะปริเทวะ นี้คือ ใจความโดยสังเขป ในธรรมจักร กับปวัตนสูตร ที่พระองค์ทรงแสดงให้กับปัญจวัคคีย์ เมื่อแสดงจบลงดี ปัญจวัคคีย์1 ใน 5ได้บรรลุธรรม เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะ จนพระองค์ตรัสบอกว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอเนี่ยนี่คือแสดงธรรมจบแล้ว1 ใน 5นั้นได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนเพื่อนคือท่านอัญญาโกณฑัญญะ นะครับ <laughs> นะนี่คือ ธรรมอันดับแรก ที่พระองค์ทรงแสดง ไปดูด้านของพระเยซูบ้าง ว่าท่านแสดงธรรม แรกๆนั้น ไปดูธรรมของพระเยซูเจ้าบ้างว่า ธรรมที่แสดงนั้น จะเป็นเรื่องอะไร ที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับ พุทธศาสนา <laughs> พูดถึงเรื่องของทางด้านศาสดาพระเยซูคริสต์ เมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องของพระพุทธที่บอกว่าหนทางใหญ่ไม่พึงจรคือทาง ที่มันเคร่งครัดเกินไป ก็อย่าพึงไปปฏิบัติตาม ย่อหย่อนเกินไปก็อย่าไปเอาเป็นข้อวัดปฏิบัติซึ่งไม่ใช่ทางดับทุกข์ นั่นคือทางใหญ่ไม่พึงจร นะมาพูดถึงพระเยซูคริสต์บ้างนี่พระเยซูคริสต์นี่ ขออิงเอา พระคริสตธรรมคัมภีร์นะ ภาคพันธสัญญาใหม่นะครับ ซึ่งเรียบเรียงโดยท่านมัทธิวนะครับ มันจะมีประเด็นที่พูดถึงเรื่องของ ทางใหญ่คล้ายๆกันกับพระพุทธ <laughs> ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์นี่ หน้า14นะ มีหัวข้อเรื่องว่า ประตูแคบ มีหัวข้อว่าประตูแคบ นะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ ประตูแคบนี่ในหน้า14นี้บอกว่า จงเข้าไปทางประตูแคบ <laughs> จงเข้าไปทางประตูแคบเพราะว่าประตูใหญ่ และทางกว้าง ซึ่งนำไปถึงความพินาศ ฟังให้ดีๆนะ <laughs> นะ บอกว่าเพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้าง ซึ่งนำไปถึงความพินาศ ทางใหญ่และประตูกว้างจะนำไปซึ่งความพินาศ นะ และทางกว้าง และคนที่เข้าไปทางนั้นมีมากและทางที่คนเข้าไปทางนั้นมีมากนะครับ เพราะว่า ประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็แคบ ประตูที่นำไปถึง ประตูซึ่งนำไปถึง ชีวิตนั้นก็แคบ และทางก็แคบ ประตูก็แคบทางก็แคบผู้ที่หาพบก็มีน้อย ฟังให้ดีๆ อันนี้เป็น จุดเด่นทีเดียว ที่คำสอนในคัมภีร์พระคริสตธรรมคัมภีร์ของพระเยซูคริสต์เนี่ย มันไปตรงกันกับ ในธรรมจักรกับปวัตนสูตร <laughs> ไปตรงกันเป๊ะเลย ธรรมจักรพูดถึงทางใหญ่ไม่พึงจร อันนี้ในคัมภีร์ของพระเยซูคริสต์เนี่ยก็บอกว่าย้ำอีกทีบอกว่า จงไปทางประตูแคบ เพราะว่าประตูใหญ่ซึ่งทางกว้าง เพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำไปถึงความพินาศประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำไปถึงความพินาศ ประตูใหญ่และทางกว้างนั่นก็หมายถึงว่า มันไปตรงกันกับธรรมจักรที่บอกว่า หนทางใหญ่ไม่พึงจร หนทางใหญ่ไม่พึงจรในธรรมจักร คือเคร่งครัด ก็ไม่ดีย่อหย่อนก็ไม่ดี ในสำนวนของพระเยซูคริสต์พูดถึงเลยบอกว่า <laughs> เพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำไปถึงความพินาศ นั่นหมายถึงว่าไปปฏิบัติก็จะล้มเหลวไม่เกิดประโยชน์อะไร เห็นไหม คนส่วนใหญ่จะไปตกจมอยู่ในเรื่องของ กามคุณ ไม่ว่ามนุษย์ชาติไหนก็แล้วแต่ที่เกิดความทุกข์ล้วนแต่ตกจมอยู่ในเรื่องของ กามคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่นรส โลกทั้งโลกตกจมในสิ่งนี้ โลกมนุษย์ ปั่นป่วนเกิดสงครามโลกโกลาหลกันไป ไม่ว่าซีกโลกไหนก็แล้วแต่เกิดสงครามอยู่บ่อยๆนั่นน่ะ ฉกชิงกันอยู่บ่อยๆนั่นน่ะแย่งแผ่นดินกันแย่งอำนาจซึ่งกันและกันปล้นจี้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันน่ะล้วนแต่ตกจมอยู่เรื่องของกามคุณห้า นะ โลกไม่อาจที่จะพบ สันติสุข โลกไม่อาจจะพบสันติภาพได้เกิดสงครามอยู่ แทบจะทุกวี่ทุกวันนั่นแหละ เพราะตกจมอยู่เรื่องของกามคุณ องค์พระเยซูท่านบอกว่านั่นแหละ นั่นแหละ คือทางอันตราย <laughs> ท่านบอกว่า เพราะว่าประตูใหญ่นั่นแหละการไปทำอย่างนั้นน่ะคือประตูใหญ่ที่คนเขาทำกันอยู่ เขาตกจมกันอยู่ ประตูใหญ่ คนตกจมกันอยู่แล้วทางกว้างนั่นแหละจะนำไปถึงซึ่งความพินาศ เห็นไหมเห็นไหม มันตรงกันไปล่ะท่านตรองดู ต้องพินิจ ต้องคิดให้ลึก ถึงจะเห็นว่า คำสอนทั้งสองศาสดาเนี่ยตรงกัน สัจจะคือสัจจะ ธรรมะเป็นสัจจะ ไม่ว่าศาสดาองค์ไหน จะสอนเป็นแนวเดียวกันทั้งนั้นแหละ อะไรเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ พระเยซูเจ้าก็ทรงสอน พระพุทธศาสนาก็ทรงสอน <laughs> มันเป็นสัจจะเนี่ย คำสอนเป็นสัจจะนะครับนะบอกว่า ประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำไปถึงความพินาศและคนที่เข้าไปทางนั้นมีมาก คนในโลกจมอยู่ในเรื่องกามคุณเนี่ย นะท่านบอกว่า <laughs> คนที่เข้าไปทางนั้นมีมาก เพราะว่าประตูที่นำไป ถึงชีวิตนั้นแคบประตูที่นำไปถึงชีวิตนั้นแคบทางก็แคบ สำนวนของพระคริสต์ ท่านใช้คำว่าประตู นำไปถึงชีวิต แคบประตูแคบทางก็แคบ พูดอีกทีหนึ่งว่าคนที่จะเข้าไปถึงสวรรค์ไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าน่ะ หนทางมันแคบคนน้อยนักจะไปถึงสวรรค์ตามที่องค์พระเยซูเจ้าทรงสอน ไปดูสิคนที่นับถือศาสนาคริสต์ถ้านับถือจริงๆเนี่ย โลกนี้จะไม่มีสงครามเลย ถ้าคนนับถือศาสนาคริสต์แล้วเป็นคนที่มีอำนาจในโลก โลกนี้จะพบแต่สันติสุข จะไม่มีการละเมิดสิทธิของผู้ใดเลย แต่ทำไมสงครามจึงเกิด แทบทุกวี่ทุกวัน เนื่องจากว่าทางที่จะไปถึงซึ่งชีวิตเป็นอมตะ มันแคบ ประตูมันแคบ ทางมันแคบ คนจึงไม่อาจที่จะเข้าไปได้ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนะ ประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็แคบทางก็แคบผู้ที่หาพบก็น้อย ผู้ที่หาพบก็น้อย แค่แล้วไม่พอคนหาพบน้อยด้วย เพราะนั้นดูให้ดีๆจริงไหม ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือชาวคริสต์ ท่านที่จะเข้าถึงชีวิตเป็นอมตะ เดินตามทางของพระพุทธก็ดี เดินตามทางของพระคริสต์ก็ตามเนี่ย มันหาได้น้อย ดูคนในโลกนี้ ดูชาวพุทธในเมืองไทยก็ได้ ใครบ้างที่เดินตาม อัฏฐังคิกมรรค ตรงเป๊ะ มีกี่เปอร์เซ็นต์ ในสังคม ดูในโลกของเราปัจจุบันเนี่ยโกลาหลวุ่นวายกันอยู่เนี่ย ดูในโลกโซเชียลกำลังปั่นป่วน ทะเลาะกันไม่หยุดไม่หย่อนไม่ว่าจะเป็นฆราวาสต่อฆราวาสไม่ว่าจะเป็นฆราวาสต่อ นักบวชภิกษุสงฆ์ เถียงกัน โกลาหลไปหมดไปเปิดโลกโซเชียลดู คนที่มาทะเลาะกันน่ะ ถ้าจะบอกว่าเป็นถือมันชาวคริสต์เขาก็ไม่ใช่คริสต์ตัวจริง ถ้าจะบอกว่านับถือพุทธเขาก็ไม่ใช่พุทธตัวจริง เพราะว่าพุทธตัวจริง จะไม่ไปวิวาทกับใคร คนที่เป็นศาสนิกพระคริสต์ตัวจริงก็จะไม่ ไปวิวาทกับใคร ไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับใคร เพราะว่าถ้าเป็นชาวคริสต์ก็จะรักผู้อื่นเหมือนดังรักพระเจ้า ถ้าเป็นชาวพุทธก็ต้องมีเมตตาธรรมนั่นแหละจะช่วยค้ำจุนโลก เห็นไหมเห็นไหม มันจะต้องเข้าใจถึง แก่นแท้ของพระพุทธ ต้องเข้าใจแก่นแท้ของพระคริสต์ ถ้าเข้าใจต่างคนต่างเข้าใจจะเห็นว่า องค์ศาสดาเราเนี่ยสอน เพื่อที่จะนำประชาชนโลกนี้ให้พ้นจากทุกข์อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกศาสนา มีมโนปณิธานเหมือนกัน นี่ อันนี้เป็นเพียงประเด็นแรก ที่เอามาพูดให้เห็นว่า ในแง่ของพระธรรมคำสอนในบทแรกนี่ <laughs> มันตรงกัน พูดถึงหนทาง หนทางใหญ่ไม่พึงจร นะครับ จากพระเยซูคริสต์ท่านบอกว่าประตูใหญ่ นำไปซึ่ง ความพินาศ <laughs> ประตูใหญ่ หนทางกว้างนำไปซึ่งความพินาศ ต่างพระพุทธ หนทางใหญ่ คือการทรมานตนแล้วก็การย่อหย่อน ล้วนแต่ไม่ใช่ทางดับทุกข์ แต่เราลองดู นี่ คัมภีร์นี่ เอามาอ้างอิง เอาเพียงบทอันนี้ก่อน สำหรับครั้งที่6ต่อไปจะมี อะไรมา ฝากท่านอีกว่าด้วยพุทธคริสต์อะไรเหมือนอะไรต่าง วันนี้ฝากก็คิดอย่างนี้ถ้าผู้ใด มีความคิดเห็นจะ แลกเปลี่ยน ก็ยินดี ขอบคุณมากครับ